เวลา15นาฬิกา52นาทีสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชตมหาวชิโรตมังกูลเจริบิบณ์ร,ร,ราชกุมารเสด็จแทนพระองค์ไปยังวัดพร,ระปฐมเจดีอำเภองเมืองนครปฐมจังหวัดนครปฐมในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระคฐินประจำปี2563 โอกาสนี้เสด็จขึ้นพระวิหารพระร่วงโรจนาริ์ทรงวางพวงมาลัยและทรงจุดทูปเทียนเครื่องนมัสก,การท้ายที่นั่งบูชาพระร่วงโรจนาริ์และพระพุทธรูปปางประสูตร จากนั้นทรงวางพวงมาลัยและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชสรีรางคันพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชากาลที่6และพระสรีรางคันพระนางเจ้าสุวัฒนาพระบวรราชาเทวีและสมเด็จพระเจ้าพคินีเทอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชาสุดาสิริสุภาพันวดีและทรงวางพวงมาลัยและทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสาการท้ายที่นั่งบูชาพระป่าเลไล จากนั้นเสด็จขึ้นพระวิหารหลวงทิศตะวันออกทรงวางพวงมาลัยและทรงจุดทูปเทียนเครื่องนมัสาการถ่ายที่นั่งบูชาพระพุทธรูปประจำพระวิหารหลวงทิศตะวันออกและทรงวางพวงมาลัยและทรงจุดทูปเทียนเครื่องทองน้อยสการะพระปรมมสารีทิกธาต์ณองค์พระปฐมเจดีทรงโปรโยดอกไม้บนพระแท่นปฐมเทศนาทรงพระสุรายทรงเจิมพระคังสามใบ ต่อจากนั้นเสด็จเข้าพระอุโบสถในการพระราชพิธีท,ทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายพระกฐถินวัดพระปฐมเจดีเป็นพระอารามหลวงชนิดเอกชนิดราชวรมหาวิหารภายในวัดมีหลวงพ่อพระร่วงโรจนนฤทธิ์เป็นพระพุทธรูปสําคัญประจําวัดและมีพระปฐมเจดีปูชนียสถานเก่าแก่และสําคัญของประเทศไทย ภายในบรรจุพระบระมสารีริกาธกาตุของพระพุทธ,ธเจ้าเป็นที่เคารพสักการะบูชาของพุทธศานสนิกชนทั่วโลกในทุกปีทางวัดจะจัดงานเทศกาลนมัสการองค์พระประถมเจดีในวันขึ้น12ค่ำเดือน12ถึงวันแรม5ค่ำเดือน12ปีนี้กำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่28ตุลาคมถึง5พฤศจิกายน2563 ภายหลังพระราชพิธีท,ทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายภราพระกฐินแล้วก่อนเสด็จกลับสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชธมหาวชิโรตมังกูลเจริบิบูลราชกุมารส่งเยี่ยมราษฎรที่มาเฝ้ารับเสด็จอยู่เป็นจําเหมนมากด้วย